ต้องเก็บกวาดต้องเก็บกวาด
คุณหุ่นยนต์คะ ฉันอยากแนะนำให้คุณรู้จักเชลเบล เพื่อนหุ่นยนต์ตัวใหม่ของคุณ
สวัสดีสุดหล่อ
โอ้แหลมเลย โยเขินเขิน
ดูผลงานสิมาเร็วมาเร็วเพื่อน ทำอะไรของมันน่ะ
เก็บ
คงจะหาดอกไม้มาให้สาวมั้ง
เร็วฮะดรเชลรีบไปล้างตัวในทะเลก่อนล้างครีมกันแดดให้หมดนะถ้าตัวคุณไม่เลอะแล้วเชลบอทก็จะไม่มาเก็บคุณอีกแน่ๆฮะ
ไปเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวต้องเอาสบู่ไปด้วยสิ
นี่เร็วเถอะมันจะกลับมาแล้ว
ให้ดอกไม้ ให้ดอกไม้ ไม่